ทำยังไงจากตัวสำรองให้กลายเป็นตัวจริงได้ เราต้องมาดูก่อนครับว่าเวลาคนเราจับใครสักคนเป็นตัวสำรองเนี่ยเพราะว่าอะไร
สนับสนุนโดย Passion Plus อารมณ์ดี ผิวดี จบที่ Passion Plus
ส่วนมากจะเป็นเพราะว่าบางเรื่องบางคุณสมบัติ หรือว่าบางข้อในตัวอีกบุคคลนั้นนะครับไม่ผ่านเลเวลที่เขาตั้งเอาไว้ เช่น บางคนอาจจะดูเรื่องอ่ะถ้าง่ายๆเลยก็เรียก superficial ดูเปลือกนอกนะครับดูหน้าตาดูฐานะ ดูเขาเรียกว่าสังคมหรือดูอะไรหลายๆอย่าง หรือดูนิสัยหรือการกระทำที่รู้สึกว่าแบบยังไม่ผ่านอะแต่มีข้อดีบางอย่าง เช่นโอ้โหสวยมากหรือหล่อมากจนเรารู้สึกว่าอยากอยู่ด้วยนะครับรู้สึกว่ามัน yummy อะไรเงี้ยนะครับแต่เรื่องอื่นไม่ผ่านก็เลยอยู่ด้วยแต่จับไว้เป็นตัวสำรอง ดังนั้นวิธีแก้ก็คือไปหาจุดนี้ให้เจอก่อนว่าจุดไหนที่เขารู้สึกว่าเรายังเป็นเลเวลนะครับที่เหมือนกับว่ายังอ่อนกว่าเขาอยู่ แล้วไปพัฒนาจุดนั้นให้ขึ้นมาเท่าเขา หรือบางเรื่อง เช่น ผู้ชายรวยมากโอเคลองคงไปแข่งเขาเรื่องรวยคงไม่ได้ แต่ลองไปดูเรื่องความสุขในชีวิตเขาไหมถ้าเกิดเขาเป็นคนที่รวยแต่บ้างานแล้วก็เครียดนะฮะถ้าเกิดว่าเราสามารถเข้าไปเป็นตัวที่ทำให้เขาเห็นความสุขในชีวิตได้ เขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้น่าอยู่ด้วยทันที แต่ถ้าเกิดนั่งรอเขาเมื่อไหร่จะกลับบ้านอะไรยังไง คุณเป็นแค่คนอีกหนึ่งคนที่ทำเหมือนกับอีกเยอะแยะมากมายในชีวิตของเขา อยากรู้อยากทำเป็นทักมาที่ Club gig เรียน 3 คอร์สสายเสน่ห์จบเลยทักมาครับ